สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะจากัวเนี่ยร่าเริงมากนะคะ ละลิกละลีนะคะ ชอบหยอกนะคะ มาหยอกนภาแล้วนะคะ ก็นภาก็ไม่ค่อยว่างนะคะเขาก็มาหยอก ไปหยอกนินนิลยานะคะ ดูนะคะ อ้าว น้องไปหยอกนะแล้วกัดทำไมล่ะ จากัวมาหาคุณยายมาลูกมา เร็วเขาไม่เล่นกับหนูมาเล่นกับคุณยายก็ได้ลูกมา จ๊ะเอ๋ ชอบให้คนหยอกเหรอลูกหนูอยากให้เพื่อนเขาหยอกเหรอดีนะเขาไม่งาบหนูน่ะ ดีนะ อ่ะพอลุกขึ้นลุกขึ้นลูกไปไปหานินรยาใหม่ไป เขาหายเขาหายหงุดหงิดแล้วลูกไป นี่ก็นิกนะคะ นอนไม่ทำอะไรนะคะกินอิ่มแล้วก็นอน คางเกยพื้นอยู่อย่างเงี้ย วันนี้เอารองเท้ายายไปกัดเล่นแล้ว สกปรกนะลูก ว่า มันไม่ใช่ตุ๊กตานะลูก เอาเอาไปอีกแล้ว อีกแล้ว เนี่ย กับรองเท้าเป็นอะไรเอ่ย เซ็งแล้วสิ ลองดูใคร จากัวไปดื่มน้ำมาแล้วไปไหนต่อทีเนี้ยไปไหนต่อ นั่งเหรอคะ ทอง ทองเอ้ย ทองออกไปข้างนอกปะ เนี่ย นิลยาเมื่อไหร่จะออกไปข้างนอกคะ นินเอ้ย นินออกไปข้างนอก เขาไม่มีเพื่อนนะคะเขาก็นั่งเฝ้านะพา จ๊ะเอ๋ หิวน้ำใช่ไหม หิวน้ำใช่ไหมเล่นกับคุณยายนานแล้วน่ะ กัดนั่นกัดนี่อยากให้ใครหยอกวันนี้ เป็นยังไงบ้าง อารมณ์ดีนะสิแล้วทีนี้ เลิกอารมณ์ดีแล้วใช่ไหม ลุกขึ้น กองผ้า ผ้าขี้ริ้วคือเพื่อนจากกัว อ้าว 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 กัดแทนรองเท้าแล้วกัน พี่อะไรเนี่ยพี่มิกกี้เมาส์เหรอลูก หืม พี่มิกกี้เมาส์เหรอ อ่ะเอาเข้าไปกว่า มันดีนะ อ่ะจมูกเดี๋ยวเขาจมูกเขาก็จะขาดนะ อ้าว อ้าว พี่เขาเจ็บพี่เขาเจ็บ อย่ากัดพี่อย่ากัดพี่ พี่เขาเจ็บลูก ไปกัดจมูกเขาทำไมอ่ะ กัดรองเท้ายังไม่พอ กัดรองเท้ายายยังไม่พอแล้วมากัดพี่มิกกี้เมาส์อีกเดี๋ยวพี่เขาสู้ขึ้นมานะเดี๋ยวหนูแย่นะลูกอ่ะ อ่ะเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขา เดี๋ยวพี่เขาเนี่ยยกทัพมานะเขาเรียกเพื่อนมาแล้วหนูสู้เขาไม่ได้นะ เห็นไหมตามด้วยพี่โดเรมอนพี่โดเรมอนมาแล้ว กลัวกลัวมีเพื่อนอีกแล้วเดี๋ยวพี่เขาชวนกันมา ยกทัพมามาสู้หนูนะลูก ดูอะไรอีก ดูอะไรอีกครับ เดี๋ยวพี่มิกกี้เมาส์แล้วก็พี่โดเรมอนจะเรียกเพื่อนมาอีกนะ เสียงเพื่อนพี่มิกกี้เมาส์กับพี่โดเรมอนลูกนะกำลังจะมาอีกแล้วไป ไป เดี๋ยวเขามาอีก หนูสู้เขาไม่ได้นะ อ้าวทีนี้พี่หมีมาแล้ว พี่หมีมาแล้ว พี่หมีมาอีก ไปกัด ไปกัดหางเขาทำไมอ่ะลูก อู้ยอย่ารังแกพี่นะพี่หมีบอกไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องล่ะ เว้ยไปกัดทำไม ไปกัดหางพี่เขาทำไมจากพวก กัดหางพี่เขาทำไม อืม อ้าว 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 เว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  จากกัวกัดหยอกพี่เขาเจ็บจัง เห็นไหมพี่หมีเรียกเพื่อนมาอีกแล้ว พี่หมีบอกว่าช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย เดี๋ยวพี่โดเรมอนก็จะมานะทีเนี้ย โดเรมอนมาช่วยแล้ว พี่โดเรมอนช่วยจากกัวช่วยพี่หมีไม่ได้เลยสู้จากกัวไม่ได้เลย จากกัว พี่เขาก็เลยแกล้งนอนตาย แกล้งเดี๋ยวพี่จากกัวก็ฟันจะหลุดค่อยดู ดมอะไรดมอะไร กัดเข้าไปกัดเข้าไป จากกัว เห็นไหม พี่เขายกทัพมาแล้วเนี่ย พี่เขายกทัพมาแล้วมาสู้กับพวกหนูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่อะไรเนี่ย เนี่ย นางฟ้ามาจากสวรรค์แล้วก็ตกลงแล้วเนี่ยอย่าไปกัดพี่เขาอ่ะนั่นเจ้าชายก็มา อ้าวทีนี้สู้พี่เขาสู้ไม่ได้พี่ช้างมาแล้ว พี่ช้างมาแล้ว ไม่เอาแล้วจากกัวตุ๊กตายายมันจะขาดอ่ะ จากกัว ไม่เอาแล้ว ปล่อยนะเนี่ย จากกัว จากกัวกัดพี่เขาทำไมนั่น เนี่ยโอ้เก่งนะกัดทุกได้ทุกอย่างเลย จากกัวเนี่ยเห็นไหมพี่ช้าง พี่ช้างยอมแพ้แล้วลูก พี่ช้างก็ยอมแพ้แล้ว เดี๋ยวทีนี้ เก่งเป็นอันว่าจากัวนี่ชนะ กัว กัว จากัว อย่าดื้อลูกอย่าดื้อไปกัดพี่เขาทำไมกัดพี่เขาทำไม จัดกัดพี่เขาทำไม วันนี้จากัวนะคะ ชอบอ่าสนุกอยากให้เพื่อนหยอกนะคะกัวครับเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว รังแกพี่เขา หนูพอแล้วนะจากัวเหนื่อยแล้วนะคะ เล่นแล้วก็เหนื่อยก็หิวน้ำ กัวครับ สวัสดีท่านผู้ชมลูก อะไรกระโดดนะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะและขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ จากัวบ๊ายบายลูก ขอบพระคุณท่านผู้ชมลูก อย่าลืมติดตามหนูนะครับจากัวบอกสิลูกบอกท่านผู้ชมสิ อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย อ่ะสวัสดีครับ